ตำนานทุ่งปะหลาน นานมาแล้วมียายกับหลานมาจากเมืองลาว จะเดินทางไปหากินทางเมืองโคราช เดินทางมาถึงทุ่งกว้างแห่งหนึ่งซึ่งใหญ่สุดลูกหูลูกตา ยายกับหลานก็เดินกันมากลางแดดร้อน เหนื่อยก็เหนื่อยหาต้นไม้ร่มสักต้นก็ไม่มี ถึงร้อนแค่ไหนก็ต้องเดินทางกันต่อไป พอเดินทางได้สักพักก็เจอเถียงนาร้างแห่งหนึ่ง สองยายหลานก็พากันนั่งพักดื่มน้ำ และทั้งสองก็หิวข้าวเป็นอย่างมาก ยายพูดว่า โน่นเห็นหมู่บ้านทางโน้นไหม น่าจะอยู่ไม่ไกล แต่หลานบอกยายว่าไม่เดินไปแล้วนะ เพราะไม่มีแรงเหลือ ยายเลยบอกกับหลานว่า งั้นเจ้าก็รออยู่ที่นี่ เดี๋ยวยายจะเดินไปขอน้ำขออาหารกับคนในหมู่บ้านมาให้ แล้วก็ให้หลานรอที่เถียงนา ยายก็เดินทางต่อไป ยิ่งเดินยิ่งไกลออกไปไม่เห็นหมู่บ้าน ยายเดินเหนื่อยจนสิ้นใจตายกลางทุ่ง ส่วนหลานก็รอยายหลายวันไม่กลับมาสักที ร้องไห้ไปหลายวันก็หมดแรงตายตามไป จึงเรียกทุ่งแห่งนี้ว่าทุ่งปะหลาน